พระโมคคัลลานะเนี่ย อัครสาวกเบื้องซ้าย ก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็นั่งโงกง่วงจะหลับไม่หลับนะ พระเจ้าเห็นพระโมคคัลลานะง่วงเนี่ยหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระโมคคัลลานะถามโมคคัลลานะง่วงเหรอบอกง่วงพระเจ้าค่ะนะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกวิธีแก้ง่วงนะเช่นน้ำลูบหน้า มองดูดาวมองแสงสว่างสาธยายธรรม นะ ไปเดินจงกรม นะ หรือว่าสุดท้ายแก้ทุกข้อแล้วไม่ได้ก็คือโมคคัลลานะไปนอนซะ นะวิธีสุดท้ายวิธีที่8นะ จะบอก8วิธีนะเพราะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเราง่วงลองฝืนก่อน สักครั้งสองครั้ง ถ้าโยมฝืนได้เนี่ยตั้งจิตได้อยู่กับลมหายใจ จิตมันสงบขึ้นมาปั๊บเนี่ยความง่วงมันปุ๊บหายไปเลย โยมจะรู้เทคนิคในการพลิกจิต พลิกมุมที่จะไม่ให้เกิดความง่วงที่จะทำให้ความง่วงดับไป